คงเป็นเรื่องเล่ามั้งครับวันที่เขายิงกันเนี่ยในช่วงตุลาเนี่ย รถคุณพ่อเสียทำให้คุณพ่อรอดชีวิตมาในยุคนั้นพอดี ทำให้เราเอ๊ะมันรุ่นไหนก็ไปหาพอหาเริ่มเจอก็ ทยอยเก็บตังค์ซื้อกันมา หัวไม้เท้าเนี่ยมันเป็นการบอกถึงบุคลิกของเจ้าของ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากหัวไม้เท้าแล้วเนี่ยอันหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือหัวรถยนต์
ค่ะ
ก็จะเป็นบุคลิกของเจ้าของนั้นๆว่าเขาชอบแบบไหน อรรถวิทย์ สุวรรณภักดีครับ นิยามในกรณีที่ปิดเทอมสำหรับนักการเมืองคืออะไร ก็คือการที่ไม่ต้องไปสภานะครับในสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าการลงพื้นที่ยังเหมือนเดิมการศึกษาหาข้อมูล การประสานงานในด้านการเมืองนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิมครบทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นก็แค่ไม่ไปสภาเท่านั้น